สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์โดยนางสาวนุชจรินทร์อินประถมผู้อำนวยการปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ชมรมสตรองจิตพองต้านทุจริตจังหวัดเพชรบูรณ์ลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการพื้นที่อบต.วังท่าดีอำเภออำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับคณะกรรมการบริหารชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดเพชรบูรณ์และชมรมสตรองอำเภอหนองไผ่ลงพื้นที่ณตรวจสอบข้อมูลโครงการก่อสร้างถนนคสล.สายบ้านนางสมพรโพยเขียวบ้านนางเหรียญทองเจกพาหมู่ที่สี่บ้านลำพาดตวังท่าดีอำเภอหนองไผ่งบประมาณดำเนินการ หนึ่งแสนหกพัน บาทซึ่งดำเนินการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากได้รับข้อมูลจากศูนย์ปฏิบัติการป้องปรามการทุจริตหรือศูนย์ ซี ดี ซี ของสำนักงานปปช.ว่าโครงการดังกล่าวดำเนินการเป็นไปตามรูปแบบรายการหรือไม่อย่างไรจากการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูลในเบื้องต้นพบว่าโครงการดังกล่าวอบต.วังท่าดีดำเนินการก่อสร้างตามรูปแบบรายการที่กำหนดไว้ในสัญญาซึ่งคณะได้ให้ข้อแนะนำในเรื่องของการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจต่อผู้มีส่วนได้เสียในการดำเนินโครงการเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องต่อประชาชนในพื้นที่และเพื่อสร้างความโปร่งใสในการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งนี้สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ยังต้องติดตามตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมในกรณีดังกล่าวต่อไปข้อมูลข่าวสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ทวัชศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน